ไปรษณีย์พิศวง ในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งที่ห่างจากตัวเมือง มีไปรษณีย์แห่งหนึ่งตั้งอยู่ตรงหัวมุมถนน ไปรษณีย์แห่งนี้ค่อนข้างเก่าและทรุดโทรม เนื่องจากการเดินทางที่ยากลำบาก จึงไม่ค่อยมีใครเข้ามาใช้บริการเลย คนในหมู่บ้านมักจะพูดถึงเรื่องราวแปลกๆที่เกิดขึ้นมากมาย ของบางส่วนก็ถูกทิ้งร้าง เพราะเจ้าของคนเก่าเสียชีวิตอย่างเป็นปริศนา บางส่วนก็ว่าในตอนกลางคืนจะมีเสียงแปลกที่ดังออกมาจากภายใน แต่ก็ไม่เคยมีใครกล้าพิสูจน์เลย จนวันที่ฉันได้รับจดหมายจากไปรษณีย์แห่งนี้ จดหมายนั้นไม่มีที่อยู่ผู้ส่ง สภาพซองจดหมายเก่าและโทรมมาก เหมือนถูกเก็บเป็นเวลาหลายปี พอเปิดดูด้านในกลับพบว่าไม่มีอะไรอยู่ในนั้นเลย ฉันรู้สึกถึงความผิดปกติและสงสัย เพราะฉันรู้ดีว่าไปรษณีย์แห่งนี้ไม่มีใครทำงานอยู่ที่นั่นแล้ว แต่ด้วยความอยากรู้มันทำให้ฉันไม่ลังเลที่จะเดินทางไปที่ไปรษณีย์แห่งนี้ทันที หลังจากที่เดินไปจนใกล้ถึงกับไปรษณีย์ คืนบรรยากาศที่เย็นเยียบ แม้ว่าแสงไฟจะยังคงส่องเข้ามาถึงอาคารได้ แต่บางส่วนดูมืดมัว ประตูไม้บานใหญ่ที่เคยปิดสนิทค่อยๆเปิดออกช้าๆ ราวกับกำลังรอใครสักคนเข้ามาจริงๆ เมื่อก้าวเข้ามาภายใน ฉันรู้สึกได้ทันทีเลยว่าที่แห่งนี้เก่าแก่และทรุดโทรมมาก ทุกซอกทุกมุมเต็มไปด้วยหยากไย่ฝุ่นที่ฟุ้งกระจาย ที่ตรงบันไดมีกล่องพัสดุตั้งเรียงรายอยู่หลายใบ ที่พื้นมีซองจดหมายกระจัดกระจายอยู่จำนวนมาก จดหมายบางซองผุพังและฉีกขาดตามกาลเวลา ราวกับว่าไม่มีใครมาที่นี่นานหลายสิบปี ภายในห้องอันมืดมิดและเงียบสงัด ทันใดนั้นกลับมีเสียงกระดาษที่ขยับอยู่ตรงมุมห้อง เหมือนมันกำลังขยับเรียกให้ฉันเข้าไปหา ฉันค่อยๆเดินเข้าไปช้าๆ และหยิบกระดาษแผ่นนั้นขึ้นมา ความทรุดโทรม ผุกร่อน และเปื่อยยุ่ย มันยังคงชัดพอที่จะทำให้มองเห็นได้ว่าชื่อผู้ส่ง มันเป็นชื่อของตัวฉันเอง แต่สิ่งที่ทำให้ประหลาดใจไปมากกว่านั้น บนกระดาษมันระบุวันที่ถูกส่งมา มันถูกส่งมาตั้งแต่ก่อนที่ฉันจะเกิดเสียอีก ฉันรีบวิ่งด้วยความตกใจ แล้วหันกลับไปมองมันอีก พบว่ามันไม่มีที่ทำการไปรษณีย์อยู่เลย มีเพียงแค่ศาลาไม้ที่ผุพังหลังนึงเท่านั้น เหงื่อฉันแตกพลั่กเต็มตัว ฉันไม่รีรอแล้ว รีบบิดรถเครื่องกลับบ้านทันที หลังจากนั้น ฉันก็ไม่เคยกลับไปที่ไปรษณีย์แห่งนั้นอีกเลย แต่ที่แปลกคือเมื่อวันถัดมา ฉันพบว่าซองจดหมายที่ระบุผู้รับเป็นชื่อฉันนั้น ได้หายไปอย่างน่าพิศวง